เพื่อนเลย เรายังกินเผ็ดได้
เผ็ดดีไม่ดีไม่เกี่ยวกับดีไม่ดีเกี่ยวกับชอบเผ็ด
ไม่ใช่
อร่อย
ที่บ้านอร่อยเผ็ดไม่ได้แล้วนะ
อันนี้ไส้อั่วลำพูนนะ บอกให้มีชื่อเสียงนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อะไรพยอม
เอ้า แล้วไปเสื้อลำพูนมีแน่
เขามีกี่เจ้ากาดพยอมอ่ะ
มีปันเลอะเลย
เห็นขายเยอะแยะนะ
มีเป็นสิบเลย
โอ้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเจ้าไหน
มีเป็นสิบเลย
มันมีกล่องหน้ากล่องมีชื่อ
เจ้าอะไรของพี่เด็กอะไรชื่ออะไรวะ
เนี่ยสั่งที่เราสั่งมั้ย ลองดูอร่อยเปล่า
อะไรแต้วแต้วอะไร
เนี่ย
เนี่ยก็มาสั่งที่มาเลย
ก็มีกล่องนะ เมื่อกี้มันเยอะ กล่องเขามีชื่อ
ที่กาดแม่เหียอร่อยกว่า
ไหน
โอ้ย อย่างนี้ดีป่ะ
ใครเอาใส่นะ
น้ำเดือดแล้วเจ๊ นี่เราจะนอกผักได้ยังไงอ่ะ
เจ๊ เจ๊ เจ๊
นี่ก็มีซอสพริกหรือเปล่า
เจ๊ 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 มีนี่นะ
มาจิ้ม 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 รับละ ละ มาจิ้ม
ไม่ใช่จะใส่ ไม่ใส่อันนั้นก่อน มะนาว
ใส่ไปเลย ใส่ก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องถามคนทำ
แล้วมันมีไหนอ่ะ เหรอ เหรอ เหรอ